โอ้โหแข่งกินฟรีร้อยถ้วย
เงินรางวัล
หนึ่งหมื่นอาจจะเป็นเราสมัครห้าร้อย
เฮ้ยงี้ถ้ากินหมดก็ได้จริงใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอ้จริงกินหมดแน่เจอกันวันแข่ง
เออนี่เดี๋ยวพี่ลงด้วยโอเคปะ
ใครมาแข่งบ้างฉัน
โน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 
เจอกันวันแข่งนะ
มาแล้วมาแล้วแข่ง
บัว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 
อะไรพี่
พี่มีข่าวจะมาบอกร้านก๋วยเตี๋ยวที่หน้าปากซอยตอนนี้เขาจัดกิจกรรมแข่งขันกันกินจุถ้ากินครบนะหนึ่งร้อยถ้วยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็กๆเนี่ยหนึ่งร้อยถ้วยได้เงินรางวัลตั้ง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะบัวแล้วก็ได้สิทธิ์กินฟรีตลอดเดือนด้วย
โอ้อย่างนี้ก็น่าสนใจนี่พี่
ใช่บัวราคาสมัครนะก็แค่ห้าร้อยบาทเองบัว
ห้าร้อยได้หนึ่งหมื่นแล้วก็กินฟรีตลอดทั้งเดือนด้วยเหรอ
เออเห็นไหมตั้งหลายเท่าเลยนะที่เรากำไรเนี่ยถ้าเราได้รางวัล
ใจเนี่ยพี่หนูไปชวนไอ้ช็อปเลย
เออ
ขอบคุณนะพี่
เออ
ช็อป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 
อะไร
รู้ข่าวหรือยังอะ
ข่าวอะไร
ที่เขาบอกว่าแข่งกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยถ้วยอะ
ร้อยถ้วย
ใช่มีค่าสมัครแค่ห้าร้อยบาทเอง
ร้อยถ้วยใครไปกินไหว
มันไม่ใช่ถ้วยใหญ่มันเป็นถ้วยเล็กนิดเดียวเอง
แล้วถ้าชนะได้อะไร
เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
ฮะ
กินฟรีตลอดทั้งเดือนไปเลย
จริงปะเนี่ย
เออ
พูดเป็นเล่นน่ะ
จะไปด้วยไหมล่ะ
ไป
เออ
หมื่นหนึ่งไปดิวะ
หนูคนแรกค่ะหนูต้องชนะแน่เลยป้าหนูคนแรก
ไปเลยจ้าห้าร้อยอ่ะไป
รวยแล้วเนี่ย
โอ๊ยอะ
เร็วป้าเร็วรวยรวยรวย
ดูแน่ผมอดข้าวมานานแล้ว
จ่ายยืมก่อนเดี๋ยวโอนให้นะ
ไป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 
ฉันเปิดไว้ก่อนนะฉันชนะแน่
แป๊บเดียวได้หลายหมื่นเลยนะเนี่ย ใครจะไปกินชนะร้อยชามหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหมื่นทุกคนเข้าที่เชิญเลยจ้า
ฉันต้องเป็นผู้ชนะ
ไหนจริงมาได้ไง
มาอย่างนี้เสร็จแล้ว
นี่ของพี่ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ารับเลยเร็ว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 
เร็ว
เจ๊
โอ้ยไม่ทันแล้วจ้าจ้าเร็วเร็วเร็วมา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  มานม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 
นี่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 
เร็วต้องต่อเนื่องสิเจ๊
รอแป๊บนึง
ร้อนร้อนอ๋อร้อนอ่ะทำไมป้าทำร้อนขนาดนี้เนี่ย เราจะหมดไหมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาเลย
ทำไมเจ๊ไม่เอามันให้มันเย็นกว่านี้เนี่ย อุ้ย
จะครบชั่วโมงแล้วนะมีใครมีวี่แววร้อยชามแล้วเนี่ย
โอ้เจ๊ ใครมันจะกินหมดร้านเนี่ยดูดิร้อนขนาดเนี้ยไม่เอาแล้วเนี่ยเสียเวลามาก
เดี๋ยว เดี๋ยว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  นี่เงินรางวัลหนึ่งหมื่นยังอยู่ถ้าวันนี้กินยังไม่ถึงร้อยชามพรุ่งนี้มาได้นะมีอีกหนึ่งวันที่แข่งกัน
โอ้ยดูแล้วไม่รู้แล้วพรุ่งนี้อะไรก็ไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย ไปกันให้หมดเลยนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นก็ยังอยู่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแข่งอะอย่าลืมเตรียมห้าร้อยกันมาด้วยนะจ๊ะ หวานหมู
วันนี้จะไม่ยอมแพ้แน่เจอดีแน่
เสร็จแล้ว
เผ็ดจัง ร้อนเหมือนเดิมเลยเนี่ย ร้อน
พี่จะมาทำไมวันนี้เนี่ยหนูคิดว่าหนูจะชนะซะละ
เออใช
โอ้โห่หุ่นก็สวยสิจ้าน้องจ๋า
เออ กินแค่นั้นนะเขาเรียกดมหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ดูดิเนี่ยกินตัวนี้เดียวแต่ก็กินหมดนะไม่ได้หรอก
เดี๋ยวหนู
กินต่อเถอะไม่สนใจเลยเสียเวลาอุ้ย
โสดดีกว่าเนาะ
ไปกินนมนอนนะ
เออ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอะยอมแพ้แล้วไม่อยากกินละ
เออใช่ไหมปะ
โอ้กระจอกบอกเจ๋งเด็กๆโอ้โห
เอากลับแล้วเหรอจ๊ะกลับบ้านดีๆนะ
เออเด็กเมื่อวันเจอกินมันจะแข่งกับผู้ใหญ่โอ้
ไปแล้ว
โห จะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้ยกี่ร้อยแล้วเนี่ย เจ๊เจ๊
มาแล้วเจ๊
ฉันกินครบหนึ่งร้อยจานแล้วจ้ะเอ้ยชามสิ
เดี๋ยวขอนับก่อน เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยเป็นไปได้ยังไงกินครบร้อยชามน้ำซุปฉันก็ร้อนขนาดนี้ หนึ่งร้อยชามหนึ่งชั่วโมงเป็นไปไม่ได้หรอกโกงหรือเปล่าเนี่ย
อะไรของเจ๊เนี่ยกติกาว่ากติกาสิคนอื่นเขากินครบหนึ่งร้อยจานแล้วเนี่ยเจ๊ก็ต้องจ่ายตังค์มาสิอยู่ไหนละจ๊ะเงินรางวัล
ใช่เจ๊อย่าหลอกลวงนะสิกติกาเป็นกติกา
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวรอเจ๊ไปเบิกเงินก่อนเงินสดเจ๊อยู่ในธนาคาร
เอาแล้วทำไมเจ๊ไม่เตรียมไว้ล่ะ
เจ๊โอนไม่เป็นนะต้องใช้เงินสด
ฉันโอนให้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้คือเจ๊ต้อง ต้องโชว์เงินหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ถ่ายรูปโปรโมทร้านด้วยไงต้องเป็นเงินสดพรุ่งนี้มาเอา
โอ้เจ๊ โอ้ยทำไมไม่รู้จักเตรียมเนี่ยเจ๊
ไป
อิ่มมากเลยนะเงินก็ไม่ได้ถ้าพรุ่งนี้เบี้ยวนะเจอดีนะ
เออเป็นไปได้ยังไงร้อยชามจริงๆด้วย
เจ๊
มาแล้วเหรอจ๊ะ
ไหนละจ๊ะเงินรางวัลฉันหนึ่งหมื่นบาท
เดี๋ยวเจ๊ให้แน่นอนแต่ว่าเจ๊มีข้อเสนอใหม่ อย่างไงรู้ไหมอย่างนี้นะตอนนี้เธอจะได้หนึ่งหมื่นบาทตามสัญญาแต่ วันนี้เจ๊มีกติกาใหม่ให้เฉพาะเธอสองคน
เอ้าอะไรอะเจ๊การแข่งขันมันจบไปแล้วนี่
ฟังก่อนฟังก่อน
โอ้โหเจ๊
โอ้ย
วันนี้นะเดี๋ยว
คิดจะโกงกันปะเนี่ย
ตุกติกปะเนี่ย
ไม่ตุกติกอยากได้สองหมื่นไหมล่ะ
เออ
คือหนึ่งหมื่นนี้เป็นของเธอใช่ไหมอีกหนึ่งหมื่นเนี่ยเจ๊มีกติกาใหม่ กินสิบถ้วย ภายในสิบนาที แล้วเจ๊จะให้อีกหนึ่งหมื่นโอเคไหม
จริงๆก็ไม่อยากจะทำตามอะไรหรอกเจ๊จริงๆหนึ่งหมื่นมันก็พอละแต่
อืม จริง
ลองดูก็ได้เจ๊
แต่ถ้ากินไม่หมดนะ เธอสองคนน่ะหนึ่งหมื่นของวันนี้ก็จะไม่ได้ แล้วก็จะต้องล้างถ้วยล้างจานให้เจ๊ ภายในหนึ่งเดือนฟรีๆโดยไม่คิดเงิน
โอ้โหเจ๊เอามาเถอะสิบถ้วยจุกๆเลยฉันกินหมดแน่นอน
แน่ใจนะสิบถ้วยสิบนาทีอ่ะ
ร้อยถ้วยก็จัดมาแล้ว
เออสิบถ้วยมันจะไปยากอะไรล่ะเจ๊
จิ๊บจิ๊บ
เราเดิมพันกันด้วยเงินสองหมื่นบาท ฉันนั่งจ้ะ
มาเลยเจ๊
เสียใจที่หลังนะจ๊ะ
เดี๋ยวกติกายังบอกไม่หมดเลยมีข้อแม้หนึ่งจะต้องกินต่อหน้าเจด้วยนะ
เอ้าทำไมเจ๊ไม่บอกก่อนว่านั่งกินต่อหน้า
สิบถ้วยสิบนาทีหมดไหมล่ะ
เจ๊โกงอะไรปะเนี่ยตุกติกเปล่า
จะกินไม่กินหรือจะไม่เอาสองหมื่น
เอ้ย เอาเอามามาเรียกมาเลยเจ๊มา
ได้เลยเจ๊เร็วๆเลยเจ๊
รอสักครู่จ้ะ
อุ้ยแล้วฉันจะกินหมดไหมล่ะเนี่ย
หมดอยู่แล้วแหละแกสิบถ้วยเองร้อยถ้วยเราก็กินกันมาแล้ว
อุ้ยแต่เราเททิ้งนะวันนั้นน่ะ
มาแล้วจ้า
โอ้โห
โอ้โห
เจ๊ นี่มันก๋วยเตี๋ยวอะไรของเจ๊เนี่ยมันใหญ่บิ๊กบ้อมเบิ่มห้อมหมีอ่ะ
ประชดกันหรือเปล่าเนี่ย
จะประชดได้ยังไงก็กติกาบอกแล้วไง สิบถ้วย
อ๋อ
สิบนาที
เจ๊ใส่รวมกันสิบถ้วยในนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้หนึ่งถ้วย
หา อะไรของเจ๊เนี่ย
ตามข้อตกลงกินให้หมดด้วยแล้วก็กินต่อหน้าเจด้วยเจจะนั่งเฝ้าแบบนี้แหละ
เจ๊นี่หัวหมอจริงเลยนะเนี่ย
จะหัวหมอได้ยังไงไม่ได้หัวหมอเลยกิน
ลองดูเผื่อมัน ลมก็หมดแล้ว
โอ้ ร้อนก็ร้อน
แกเร็วๆหมื่นหนึ่งเลยนะเว้ย
สามนาทีผ่านไป
สามนาทีหรือสามวิวะเนี่ย
เอาจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็วๆเดี๋ยวถ้วยสองมาเดี๋ยวถ้วยสองกันนะจ๊ะ
โอ้โห สู้ๆเก่งมากเลยแกสู้ๆ
กินเลยกินเลย
ไหวไหมเนี่ย
กินไม่ไหวแล้วเหรอจ้าสาวสวย
โอ้
เจ๊ฉันจุกไปหมดแล้วเนี่ย
เจ๊ฉันว่าพอเหอะถ้วยขนาดนี้ใครจะไปกินได้
นั่นน่ะสิเจ๊เจ๊ตั้งใจแกล้งพวกเราแน่ๆเลยอ่ะจ่ายมาเลยนะหนึ่งหมื่น
จริง รอบที่แล้วน้ำซุปก็ร้อนอะไรก็ไม่รู้หลอกลวงกันชัดๆแบบเนี้ย
หลอกลวงยังไงแล้วทีพวกเธอล่ะแหมมาหลอกฉันนะน้อยน้อยน้อย
เจ๊เจ๊
ว่ายังไงเราแข่งไม่ชนะไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่กลับบ้านล่ะ
ก็จะมาบอกเจ๊เนี่ยว่าคนที่ชนะเจ๊อะมันโกง
จริงเหรอ
ไม่ไหวแล้วอะ บัว
อะไร
วางแผนกับฉันไหมแกส่งถ้วยกันมาเดี๋ยวฉันเททิ้งให้แต่เงินรางวัลอะ แบ่งกันนะ
อุ้ยแล้วถ้าเราเททิ้งแล้วป้าจับได้ทำไงอะ
จับไม่ได้หรอกก็ฉันเนียนอยู่แล้วเชื่อฉันสิ
เอาของแกทิ้งก่อน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ดูสิดูสิป้ามา
เผ็ดจังเลย มาเชียร์ไปเลย อย่าลืมแบ่งเงินรางวัลฉันนะ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร วางนี่สิ
หมดยังเอามาเร็ว
แหมใครโกงใครกันแน่อย่ามาทำนิสัยแบบนี้นะฉันน่ะตั้งกติกามาการแข่งขันเนี่ยฉันก็อยากให้มีความสัมพันธ์กระชับมิตรกับลูกค้าให้ร้านค้าเขามีสีสันหน่อยน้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 อยกลับมาโดนโกงกันแบบนี้ไปล้างจานเลยสองหมื่นฉันก็ไม่จ่ายบาทนี้ฉันก็ไม่จ่าย
เจ๊ใจเย็นสิ
เจ๊ใจเย็น
ไปล้างจาน
แต่เจ๊
อะไรที่มัน
จริงๆอะ
ไปล้างจาน
แกแหละ
โอ๊ยแกนั่นแหละเป็นคนเริ่มบอกว่า
แล้วแกก็อยากได้เงินไม่ใช่เหรอ
แกนั่นแหละอยากได้เงินบอกว่าแบ่งคนละครึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องเถียง ไป
เจ๊ให้มาล้างคนเดียวเลย
แกก็ด้วยมาช่วยฉันล้างเลยไปเลย
แกนั่นแหละ
แกแหละ
ไม่ชอบ ไม่น่ามาแข่งกับแกเลยเนี่ย
แกแหละไม่น่ามาร่วมมือกับฉันเลย
เพราะแกนั่นแหละช็อปถ้าแกไม่คิดจะโกงคนอื่นมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
เพราะแกเลย แกก็ร่วมมือกับฉันนั่นแหละรับเวรรับกรรมไปด้วยกันเลย
นั่งล้างจานอยู่บ้านยังไม่เคยล้างเลย
เหมือนกันนั่นแหละ อะไรมันเนี่ย
ทำไมก็ไม่ได้อะหนึ่งเดือนฟรีก็
รีบล้างเลยจะรีบกลับบ้าน
เฮ้ยไก่ฉัน นี่เธอมาเดินเตะไก่ฉันทำไมเนี่ย
นี่เธอ เธอพิการด้วยเหรอ
แล้วอย่างนี้ฉันจะเอาไก่ที่ไหนไปขาย
ฉันขอโทษฉันผิดเองแหละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันรับผิดชอบไก่ตัวนี้เอง
คุณจะซื้อไก่ตัวนี้จริงๆเหรอ
ใช่
ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
ห้าร้อยค่ะ
ฮะ ห้าร้อยนี่ฉันอุตส่าห์อยากช่วยเหลือเธอนะแต่เธอมาคิดราคาไก่ห้าร้อยแบบเนี้ยมันโก่งราคากันเกินไปหรือเปล่า
ไก่เดี๋ยวนี้มันราคาแพงอะคุณมีคนใจบุญจะซื้อไก่ฉันในราคาห้าร้อยฉันกำลังจะใส่ถุงให้เขาอยู่แล้วอะแต่คุณก็มาเดินเตะแบบนี้ฉันจะเอาไก่ที่ไหนไปให้เขาล่ะ
เออฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันผิดเองแหละฉันซื้อไก่ตัวนี้ก็ได้เธอก็ใส่ถุงให้เลยแล้วกันห้าร้อยก็ห้าร้อย
ค่ะ
นี่จ้ะ ไม่น่าเลยเราดูสิเนี่ยไปเดินชนไก่มาเสียตั้งห้าร้อยแน่ โอ๊ย มันไก่เน่านี่ โอ๊ยตายแล้วจ่ายไปตั้งห้าร้อยโอ๊ยยิ้มแม่ค้าตัวดีนั่นเอาไก่เน่ามาหลอกขายเราถ้าอย่างเงี้ยนะ แกเจอฉันแน่
โอ้ย รวยรวยเฮงเฮงขนาดเอาไก่เน่าๆมาขายนะฉันยังขายได้ตั้งห้าร้อย
เฮ้ย จีพิการนั่น ก็มีแขนขาครบนี่ หือเรายังกล้ามาหลอกขายฉันอีกนะ
ฉันนะอยากจะมีลูกค้าโง่ๆแบบนี้อีกสักสิบคนฉันจะได้รวยระเบิดไปเลย ไปไปไป
โง่นะใช่ไหมได้เดี๋ยวจะเจอลูกค้าโง่ๆคนนี้แหละเอาคืนให้สะสมเลย ฉันจะเอาไก่ตัวนี้จ้ะ
เฮ้ย นี่คุณมาตัดหน้าได้ไงเนี่ยผมมาซื้อก่อนนะ
มาซื้อก่อนแล้วยังไงแต่ฉันจะเอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยฉันไม่เกี่ยงเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยแต่ผมมาก่อนคุณก็ควรจะให้ผมก่อนดิ
เออแต่ว่าซื้อแต่ยังไม่ได้จ่ายก็แปลว่ายังไม่ได้ซื้อ ใครไวใครได้นะจ๊ะ
คุณสองคนจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะโพสต์ประจานซะให้เข็ดเลย
เท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
ห้าร้อยเหมือนเดิมจ้ะ
งั้นเดี๋ยวฉันโอนเลยจ้ะ
เอามานี่
เฮ้ย
ยังไม่ได้โอนใช่ไหม งั้นเท่าไหร่มาเดี๋ยวผมสแกนเอง
แต่ฉันจ่ายแล้วจ้ะนี่ไงจ๊ะสลิป เพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นของฉัน
งั้นผมจะไลฟ์สดประจานคุณสองคน นี่นะครับ คนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคมนะครับหน้าด้านแถมยังไม่ต่อคิวอีกนี่นะครับทุกคนดูไว้นะครับ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยไก่ตัวนี้นี่แหละค่ะที่ฉันซื้อมาแล้วก็คอยดูกันให้ดีนะคะ
ทำบ้าอะไรเนี่ย
นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมว่าไก่ตัวเนี้ยมันเน่าขนาดไหนดูสิคะทุกคนแม่ค้าคนนี้เนี่ยนอกจากจะ <coughs> นอกจากจะพิการแล้วนะ ยังแอบขายไก่เน่าอีกค่ะตัวตั้งห้าร้อยบาทโกงกันชัดๆดมสิ
หืมเหม็นเน่าจริงด้วย แม่ค้าขี้โกง ต้องโดนประจานอย่างนี้แหละ
หยุดจะไปไหน ไม่มีทางหนีแล้วยังไงเธอก็ต้องโดนจับแน่ๆเอาไก่เน่ามาหลอกขายคนอื่นเขาแบบนี้ได้ยังไง ละครเรื่องเนี้ยมันยังไม่จบเลยนะ
นี่แกหัวเราะอะไรเนี่ยเป็นบ้าเหรอ
เป็นบ้าอะไรล่ะจ๊ะ ก็ลองเช็คโทรศัพท์ตัวเองดูสิ ว่ามันมียอดสลิปโอนเข้าหรือเปล่า
เฮ้ย ยอดเงินไม่เข้านี่นี่ แกขี้โกงไหนบอกว่าจะโอนเงินให้ฉันไงนี่แกไม่ได้โอนเงินนี่
เฮ้ยนี่คุณไม่ได้พิการเหรอ
เห็นไหมคะว่าหยุดคิดว่าจะหนีไปไหนรอดฮะ
นี่นะครับหน้าของแม่ค้าขี้โกงหลอกลวงชาวบ้าน แชร์เยอะนะครับอย่าให้มีที่ยืนในสังคม
อย่าอย่าอย่าแชร์เยอะเลยนะคะฉันฉันฉันขอโทษจริงๆอะฉันฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันต้องทำมาหากินนะทุกคนอย่าว่าฉันเลยนะเธอคุณฉันขอโทษ
ขอโทษเหรอที่ตอนทำอ่ะเธอไม่เคยคิดพอตอนเนี้ยอยากจะสำนึกผิดแล้วบอกขอโทษไม่มีใครเขาให้อภัยเธอหรอกนะแล้วดูสิเนี่ยแขนก็มีไปบอกคนอื่นเขาว่าเป็นพิการหลอกคนอื่นเรียกคะแนนความสงสารแบบเนี้ยไม่มีใครให้อภัยเธอหรอก
แบบนี้มันต้องโดนประจานให้เข็ดเลย
ฉันขอโทษคุณอย่าด่าฉัน
เจอแน่
คุณคะฉันว่าเราแจ้งตำรวจจับเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งอย่าแจ้งตำรวจเลยนะฉันขอโทษคุณ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
คุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ นะ